ครับวันนี้เราก็มานั่งร้านทานอาหารที่ร้านพี่ตาลจานเด็ดครับ ถ้าเรามองออกไปฝั่งนอกก็คือเป็นฝั่งพม่าครับ ฝั่งพม่าครับ มีแม่น้ำกั้น เล็กๆครับ เรียกแม่น้ำอะไรก็ลืมแล้วเมื่อกี้นี้ ลืมชื่อแล้วเพิ่งบอกเมื่อกี้เนี่ย ครับมีชาวบ้าน ฝั่งพม่าเขาก็พายเรือหาปลาครับ ถ้ามองฝั่งถัดไปนั่นก็ฝั่งมันก็เป็นประเทศลาวครับ อันนั้นน่าจะเป็นคาสิโนป่ะครับ
เมืองเขาเจ้าก็เจริญคือกันเด้เนาะ
อันนี้เป็นแม่น้ำลวกครับ เมื่อกี้ที่
ก็เฮ็ดการเกษตรเขาเจ้าก็เฮ็ดการเกษตร
จำชื่อไม่ได้ครับเขาเรียกว่าแม่น้ำลวก
เป็นบ้านพี่เมืองน้อง
เฮ้ยนั่นน่ะทำไมเขาไม่ไปโรงเรียน
อันนี้เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำแต่ไม่รู้ว่าทองคำไปซ่อนตรงไหน
ปลา
หาไม่เห็นหรอก
คำว่าสามเหลี่ยมทองคำความหมายก็คือแบบอุดมสมบูรณ์ไปด้วย
อะไร
ป่าประมาณว่า ปลาเอย
บรรยากาศครับ ลมเย็นๆครับ
พื้นที่ แบบ
เอาอันเขาจะไปหา
คลิปสั้นๆครับ ริมฝั่งแม่น้ำลวกครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ